ต้องบอกนะคุณผู้ชมเพราะว่าพี่เอี้ยงเนี่ยมีความใกล้ชิดกับทั้งป๋าพยัพคำพันธ์แล้วก็พี่แอ๊ดคาราบาวพี่หงาคาราวานนะครับซึ่งพี่หงาเนี่ยพี่เอี้ยงบอกว่าเป็นเหมือนอาจารย์เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ครับ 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 เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง
เป็นอาจารย์เป็นคนที่เรียกว่า เปลี่ยนชีวิตเข็มทิศนำทางชีวิตหลาย
ใช่
ๆ เรื่อง
ถูกต้องครับ
ให้กับพี่เอี้ยงถูกไหมฮะ
ถูกเลยครับ
อ่ะย้อนกลับไปย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่พี่เอี้ยงพูดว่าดีใจที่พี่แอ๊ดแต่งเพลงให้ล่าสุดพี่แอ๊ดคาราบาวแต่งเพลงให้พี่เอี้ยง
ครับ
โอ้โหบอกเลยว่าประทับใจเป็นผมนะผมก็ดูรู้สึกประทับใจมากเพราะว่าพี่เอี้ยงบอกว่าแบบเหมือนเราเป็นน้องอ่ะ
ประทับใจมาก อืม
แล้วแบบพี่พี่แอ๊ดแต่งเพลงให้อ่ะนะครับทีนี้ย้อนกลับไปก่อนว่าแล้วมารู้จักกับพี่หงาคาราวานได้ยังไง
อืม จริงๆอ่าสมัยนั้นก็คือผมเรียนเทคนิคพัทลุงนะ
ครับ
จริงๆตอนเด็กผมค่อนค่อนค่อนข้างเกเรเลยนะ
อืม
ค่อนข้างเกเรเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมคนด้วยเป็นคนเนี่ย
เออ
จริงๆต้องยอมรับว่าที่น้องพูดจริงเลยคือพี่หยาเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตจริงๆเพราะว่าหนึ่งผมค่อนข้างเกเรมากแล้วก็ขนาดเรียนแค่ป
ครับ
หกนะ
ครับ
ผมเรียนสามโรงเรียนนะ
โอ้โห